วันนี้ก็ 69 ออโต้วีลมาทำการติดตั้งโช้ค strut ปรับเกลียวนะครับ ติดตั้งกับ Toyota Altis นะครับ ภายในชุดก็ประกอบไปด้วยโช้คหน้าหลัง สปริงหน้าหลังนะครับ ตัวนี้ค่าสปริงหน้า 6 หลัง 4 นะครับ เดี๋ยวปรับเซตในสูตร 69 ออโต้วีลแล้วไปดูกันว่า feeling การขับขี่นุ่มขนาดไหนนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ 69 ออโต้วีล ผลงานการติดตั้งโช้คอัพ strut ปรับเกลียว Silver รุ่น Neo Max Prime นะครับ ก็ติดตั้งกับรถ Toyota Altis ในสูตรของ 69 Auto Wheel แล้วไปลองใช้ดูว่านุ่มขนาดไหน ฝากไว้ด้วยครับ 69 Auto Wheel